เมื่อวันที่ 9 เมษายนนายชาญชัยพลอยศรีหัวหน้าชุดสายตรวจป้องกันและปราบปรามด้านสัตว์ป่าสายที่ 4 เปิดเผยว่ากลางดึกคืนวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาคณะพนักงานเจ้าหน้าที่ประกอบด้วยเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองอ.เมืองสมุทรสาครเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครและเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจป้องกันและปราบปรามด้านสัตว์ป่าสายที่ 4 ศพอ.3 บ้านโป่งได้ร่วมกันตั้งด่านตรวจร่วม กระทั่งพบนายธนพัฒน์อายุ 21 ปีขับรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนซ์เทาทะเบียนสมุทรสงครามผ่านมาท่าทางมีพิรุธจึงเรียกตรวจค้นบนกระบะพบสิ่งของต้องสงสัยกล่องพลาสติกสีขาวฝาปิดภายในบรรจุสิ่งมีชีวิต 4 กล่องตรวจสอบพบเป็นงูกาบหมากหางนิล 4 ตัวซากงูกาบหมากหางนิล 1 ซากงูเหลือม 6 ตัวเต่า 6 เหลือง 19 ตัวเต่าหับ 28 ตัวเหี้ย 1 ตัวและเห่าช้าง 1 ตัวซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 จึงยึดไว้เป็นหลักฐาน เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาความผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 มาตรา 17 ฐานมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ประกอบมาตรา 92 ก่อนคุมตัวพร้อมของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป